ได้เวลา ให้อาหารต้นยางกันบ้างแล้ว ช่วงนี้น่าจะเป็นหน้าฝน แต่ทีนี้เมื่อฝนไม่มา เราก็เอาปุ๋ยมาใส่กันก่อนนะครับ สูตรนี้ครับพี่น้องครับมาดูครับ สูตรเสมอเฮ้ทำไม ผมต้องใช้สูตรเสมอในรอบนี้ทั้งๆที่น่าจะเป็น15 7 18นะครับ มีเหตุผลเป็นเช่นไรเดี๋ยวติดตามมาสิครับ ชัดมา นี่คือสูตรมาดูสูตรก่อนครับยี่ห้อไม่เกี่ยวโอ้ย ยี่ห้ออะไรก็ได้ <laughs> สูตร15 15 15นะครับ คือ ต้องการอยากได้สารธาตุอาหาร ที่มันเสมอกันทั้งหมดนะครับ กับยาง เนี่ยใส่ ทั้งหมดแหละครับอันเนี้ย โซนเนี้ยเป็นโซนอกร้อยยางประมาณ10กว่าปีนะ15ปี โซนนี้เป็นโซน ยางอ่อนนะครับ ก็ใส่สูตรนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นสูตร บำรุงเสมอกันหมดเลย <laughs> นะครับ นี่ วิธีการนะดูลกๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวให้พนักงานหนุน พนักงานเป็นคนใส่ไปก่อนเดี๋ยวผม นะพอหว่านปุ๋ยไปแล้วนะผมก็จะถาง กลบไปเลยนะครับ โอ้โหไม่รู้นะลุ้นฝนกันอีกครับ ไม่รู้จะตกหาใหญ่เมื่อไหร่นะ <laughs> อย่าเพิ่งตกแล้วกันนะจัดปุ๋ยก่อนครับโอเคเลยครับ รอบนี้ จัดปุ๋ยนะสูตรเสมอครับ15 15 15 <laughs> ถามว่าทำไมนะครับ ก็คือจริงๆนะ ถ้าเป็นยางรุ่นประมาณสัก10กว่าปีนะเหมือนกับของผมแปลงเนี้ยนะครับทางฝั่งเนี้ย ก็ตามสูตรเบสิกนะฮะที่ใช้ต้องจำกันมานะหรือว่า มาตรฐานหรือยังไงนะครับนะ ก็คือสูตร15 7 18นะครับ แต่นี่ครับ ถ้าเราดูนะ สูตร15 7 18เนี่ย มันก็คือตัวหน้านะ ตามธาตุอาหาร ก็คือไนโตรเจน15นะมันก็โอเคอยู่นะครับ แต่พอมาดูตัวกลางครับ ฟอสฟอรัสนะครับ มันอยู่ที่7ถูกไหม ทีนี้พอไปดูตัวท้ายนะที่เป็น โพแทสเซียมนะ ก็18กระโดดไปเลยนะครับเพราะไงครับเพราะว่ายางที่หรือว่า ผลไม้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันให้กำลังให้ผลผลิตเนี่ย ก็บอกต้องไปเน้นตัวท้ายมันนะครับเพื่อที่จะให้เกิดสารอาหารต่างๆนะครับต้นไม้ได้บำรุงอะไรต่างๆนะครับ แต่นี้ครับของผมที่ใช้สูตรเสมอเนี่ยเนื่องจากผมต้องการ ตัวหน้า2ตัวนะครับ ที่ให้เยอะหน่อยนะครับก็คือจริงๆมันมีสูตรปุ๋ยสำหรับอยู่นะเพื่อที่จะต้องการเน้นไนโตรเจนหรือว่าเน้นฟอสฟอรัสนะครับ แล้วก็ไม่เน้น ตัวท้ายนะครับ แต่นี้ครับเรื่องของสูตรปุ๋ยเนี่ย ในบางพื้นที่นะบางทีก็ไม่มีตามที่เราต้องการนะครับ ส่วนใหญ่นะในท้องตลาดที่เห็นอยู่นะครับนะก็จะมีพวกอะไร สูตรเสมออย่างเนี้ยแล้วก็15 78แล้วก็28 20นะเพราะมันเป็นสูตรที่ คนใช้กันเยอะนะแล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรพวกพืชเล็กๆนะเกี่ยวกับผักเกี่ยวกับ ต้นยางตอนต้นเล็กๆนะครับก็คือ25 77นี่ปุ๋ยที่หว่านลงไปแล้วนะครับ นี่ลักษณะ ฝน ถ้าไม่ตกเยอะดีครับนะ แต่ถ้าตกเยอะ สารทำละลายกับน้ำไปหมดครับ คือหลังจากนั้นนะหลังจากที่เรา หว่านปุ๋ยไปแล้วนะครับ เป็นไงเราก็ถางสิครับโอ้ย หญ้าประมาณนี้นะหญ้าประมาณแถวเนี้ยสวยนะครับ หว่านไปก่อนเลยนะครับหว่านปุ๋ยไปก่อนจากนั้นเราก็ ถางกลบตามหลังเลยครับนะสุดยอดมากครับนะถ้าเป็นแบบนี้ได้นะ <laughs> นี่ไงครับ แจ๋วแจ๋ว หลังจากที่เราหว่านปุ๋ยนะครับ แล้วเราก็ถางกลบแบบนี้ครับนะ ทีนี้ ปฏิกิริยานะครับ จริงๆอ่ะ ถ้าหากว่าเราไปดูนะเราไปแฝกดูนะสักประมาณ 2-3 วันเนี่ย มันก็จะมีเริ่มจะมีหญ้าตายนะครับ ที่มันโดนปุ๋ยเข้มข้นนะก็จะตายเป็นแนวเลยนะครับ แต่ทีนี้ผมถางก่อนแล้วถาง แน่นอนครับ กว่าที่ปุ๋ยเขาจะ ทำละลายนะครับ กับสิ่งต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นน้ำค้างเอ่ยเป็นความชื้นอะไรต่างๆก็อาศัยเวลานะอย่างน้อยก็1 อาทิตย์แล้วครับนะ พอทำละลาย นะ ปรับสักต่างๆของมันนะ อีกประมาณสัก อาทิตย์ตัดไปนะครับ กระบวนการต่างๆก็จะเริ่มขึ้นนะครับ ทีนี้ครับ รวมๆตัวเลขนะ ก็ประมาณสัก 3-4 อาทิตย์1 เดือนพอดีครับเดือนกว่าๆนะ ต้นไม้ก็จะดูดซับธาตุอาหารเหล่านี้ ขึ้นไปนะครับเพื่อทำการ ซ่อมแซมบำรุงต้นยางนะครับ ตัวเลขกลมๆเลยนะครับประมาณเดือนกว่าๆทีนี้หลังจาก ปุ๋ยธาตุอาหารต่างๆเข้าสู่ต้นไม้แล้วนะครับต้นไม้เขาก็ต้องปาไปซ่อมแซมปาไปบำรุงโน่นนี่นั่นนะ ก็ประมาณ2 เดือนนะ เราเริ่มมองเห็นผล จากการที่เราใส่ปุ๋ยนะครับประมาณนี้นะครับไนโตรเจนเนี่ยมันบำรุงใบนะครับ ฟอสฟอรัสเนี่ยมันบำรุงพวกรากต่างๆนะครับ ทีนี้เมื่อรากมันไม่สมบูรณ์นะพี่น้องครับ รากไม่สมบูรณ์ กระบวนการต่างๆมันก็ไม่ค่อยจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือหลักการง่ายๆเลยก็คือ ผมเนี่ยก็อยากจะ เพิ่มตัวหน้านะครับแล้วก็ตัวหลังเนี่ยนะไม่เป็นไรครับโพแทสเซียมเนี่ยมันมีอยู่แล้วไงนะทีนี้ก็ไม่รู้จะใช้สูตรอะไรที่มัน <laughs> ก็เลยใช้สูตรเสมอเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรที่จริงๆมันก็เป็นเบสิกนะ เมื่อก่อนสมัย เมื่อนานมาแล้วเนี่ยสูตร15สูตรเสมอเนี่ยใช้กันบ่อยนะครับ ก็ใช้ไปครับนะก็สลับกันไปด้วยกับ ชีวภาพบ้างนะครับชีวภาพไปบ้างบำรุงดินนะครับใช้เคมี เยอะๆเนี่ยมันก็ไม่ดีนะ ไม่ใช้เลยมันก็ไม่ได้อีกนะครับก็ต้องสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ เกิดเหตุไม่คาดฝันในขณะที่ถางป่าแล้วหยุด พอกลับมาที่จะสตาร์ทเครื่องไปไงครับ โอ้ยลานเนี่ยกระจุยกระจายเลยครับนะ <laughs> มันออกจากล็อกของมันนะครับ ก็ต้องพามากดกันใหม่นะครับ <laughs> โอ้ย นะ ไม่รู้จะใช้ได้ไหมเนี่ยโอ้ย นะดูครับ นะใส่กันไปก่อนครับนะ ใช้ได้ไหมเฮ้ย น่าจะใช้ได้ จัดไปครับโอ้ย นะโอเคครับและนี่ก็คือในฤดูการให้อาหารของต้นยางนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู2คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เรามีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ